วันก่อนวัดค่าดัชนีมวลกายไปแล้ว ของตัวเองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะน้ำหนักเกินไปนิดนึงนะคะ วัดรอบพุง อุ้ยไม่ใช่รอบเอวแล้ว ก็อยู่ในขั้นที่เกือบจะอ้วนลงพุงนะคะ ก็วันๆก็ไม่ค่อยได้กินอะไรหรอกนะคะ บางทีมื้อเช้าก็ไม่ค่อยได้กินด้วยซ้ำไป อันนี้เป็นคำพูดของลูกค้าหน้าร้านนะคะ แล้วลูกค้าถามต่อว่าแล้วแบบนี้จะให้กินอะไรล่ะ ค่ะ วันนี้เราเฌอเอมนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักว่าอาหารอะไรบ้างนะคะ ที่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งทำให้เกิดภาวะน้ำหนักเกิน หรือว่าภาวะอ้วนลงพุงได้นะคะ พร้อมไปยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเรื่องเล่าจากร้านยาโดยเภสัชเฌอเอมนะคะ เมื่อครั้งก่อนๆนะคะ เราได้สอนเพื่อนๆคิดดัชนีมวลกายนะคะ ซึ่งก็จะรู้ว่าเราอยู่ในระดับน้ำหนักที่สมส่วนผอม น้ำหนักเกินหรือว่าอ้วนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ได้แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะ วัดรอบเอวของตัวเองนะคะ ว่าเพื่อนๆมีภาวะเสี่ยงต่อ อ้วนลงพุงอยู่หรือเปล่านะคะ พอจะจำได้ไหมคะว่าคิดกันอย่างไรนะคะ เอาส่วนสูงเอาน้ำหนักวัดรอบเอวกันแบบไหนนะคะ หากท่านไหนอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ ว่าเอ๊ะเขาว่ากันยังไงนะ หรือว่าบางท่านกำลังเข้ามาดูในคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะทางเพจเฌอเอมเภสัชนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ก็คือเฌอเอมเภสัช Healthy Club สังคมแห่งการมีสุขภาพที่ดีนะคะ ค่ะ มีคำถามจากหน้าร้านว่า เราก็อยากลดน้ำหนักนะ วันๆก็ไม่ค่อยได้กินอะไรหรอก พยายามงดข้าวงดอาหารไปหลายมื้อละ แต่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ผอมสักทีนะคะ วันๆบางทีมื้อเช้าก็ไม่ได้กิน มื้อเย็นก็ไม่ได้กิน กินเฉพาะมื้อเดียวคือมื้อกลางวันนะคะ หรือว่าบางทีก็รวบไปเลยไปกินมื้อเย็นทีเดียวนะคะ ก็ไม่อยากจะกินข้าวเยอะเนาะ ก็อยากจะให้น้ำหนักลดลง แต่ผลปรากฏว่ายิ่งทำทีไรก็รู้สึกว่ามันมีพุงยื่นออกมาทุกทีเลย อาหารในแต่ละวันก็บางทีก็กินลูกชิ้นทอดบ้าง ไม่ค่อยได้กินข้าวเท่าไหร่นะคะ ค่ะ เพื่อนๆหารู้ไหมคะว่าอาหารหนึ่งในนั้นที่ทำให้เกิดภาวะอ้วนหรือว่าน้ำหนักเกินได้นะคะ ก็คืออาหารประเภท ทอดหรือว่าอาหารที่มันมีไขมันค่อนข้างจะเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูสามชั้นนะคะ ลูกชิ้นทอด ปลาท่องโก๋ อะไรก็ตามที่ต้องใช้น้ำมันนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อเรารับประทานอาหารที่มีไขมันประเภททอดเอยหรือว่าไขมันเยอะๆคอเลสเตอรอลสูงๆเนี่ยค่ะเขาก็จะเข้าไปสู่ร่างกายนะคะแล้วก็จะมีการดูดซึมที่ลำไส้เล็กนะคะลำไส้เล็กมีการดูดซึมแล้วก็กระจายไปทั่วส่วนของร่างกายนะคะเพื่อนำสารอาหารประเภทนี้ไปใช้ในการละลายวิตามินบางอย่างที่ต้องใช้ไขมันเป็นตัวทำละลายนะคะก็คือวิตามิน A D E K นะคะ3วิตามินนี้นะคะเขาจะใช้ไขมันเป็นตัวช่วยในการละลายนะคะฉะนั้นหากเพื่อนๆท่านไหนที่กินวิตามิน3ตัวนี้อยู่นะคะการกินก็แนะนำให้กินหลังจากกินข้าวแล้วนะคะเพื่อจะทำให้การดูดซึมดีขึ้นนั่นเองนะคะค่ะแล้วหากว่าปริมาณอาหารประเภทไขมันที่เข้าไปสู่ร่างกายเนี่ยค่ะค่อนข้างจะเยอะมากเกินความจำเป็นนะคะก็จะไปเก็บไว้ใต้ผิวหนังนะคะแล้วก็บริเวณช่องท้องของเรานะคะก็เลยทำให้เกิดเป็นลักษณะห่วงยางหรือเป็นพุงออกมานะคะเมื่อวัดรอบเอวก็เลยอาจจะทำให้มีรอบเอวที่มากเกินมาตรฐานนะคะโดยที่ส่วนสูงของเรานะคะเท่าไหร่ก็หารด้วย2นะคะอย่างเช่นส่วนสูงของเรา160ฉะนั้นรอบเอวของเรานะคะต้องไม่เกิน160หาร2ก็คือไม่เกิน80เซนติเมตรนั่นเองนะคะซึ่งเพื่อนๆก็คงจะต้องไปวัดเองนะคะอันนี้นะแล้วถ้าสมมติว่ามันเกินความจำเป็นน่ะจะทำอย่างไรให้ไขมันที่เกินความจำเป็นที่ไปสะสมบริเวณใต้ผิวหนังเอยบริเวณพุงเอยทำให้มันสลายนะคะก็คือว่าเราก็ต้องทำกิจกรรมนะคะอย่าอยู่นิ่งๆถ้าหากว่าเราไม่ขยับเขยื้อนเลยอะค่ะก็ร่างกายไม่มีการใช้พลังงานนะคะก็อาจจะเป็นไขมันที่พอกพูนแบบนี้เกิดขึ้นนะคะฉะนั้นก็ควรจะต้องกินอาหารแต่ละประเภทให้พอเพียงนะคะให้พอดีอย่าเน้นอาหารประเภททอดประเภทผัดอะไรมากจนเกินไปนะคะควรจะกินอาหารประเภทต้มประเภทยำอะไรพวกนี้ที่มันไม่ใช้ไขมันนะคะแล้วก็ออกกำลังกายให้พอดีนะคะเพื่อจะได้ใช้ไขมันที่ส่วนเกินในแต่ละวันเนี่ยค่ะออกไปทำให้เพื่อนๆไม่เกิดภาวะอ้วนลงพุงนั่นเองนะคะค่ะหากท่านใดนะคะต้องการคำแนะนำเรื่องการใช้ยาและการดูแลสุขภาพก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้เฌอเอมเภสัชก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ